ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาปัตตภีนี้มีน้ำเป็นอันเดียวกัน บุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปัตตภีนั้น ลมทิศบูรพาพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศประจิม ลมทิศประจิมพัดเอาไปทางทิศบูรพา ลมทิศอุดรพัดเอาไปทางทิศทักษิณ ลมทิศทักษิณพัดเอาไปทางทิศอุดร เต่าตาบอดมีอยู่ในมหาปัตตภีนั้นต่อล่วงร้อยปีร้อยปี มันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่ง เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เต่าตาบอดนั้นต่อล่วงร้อยปีร้อยปี มันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่ง จะสอดคอให้เข้าไปในแอก ซึ่งมีช่องเดียวโน้นได้บ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่เต่าตาบอดต่อล่วงร้อยปีร้อยปี มันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่ง จะสอดคอเข้าไปในแอก ซึ่งมีช่องเดียวโน้นเป็นของยาก ฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย การได้ความเป็นมนุษย์เป็นของยาก พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติในโลกเป็นของยาก ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลกก็เป็นของยาก ความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้ว พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติแล้วในโลก และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้สมุทัย นี้นิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค ฉิกขลสูตรที่สองว่าด้วยการได้ความเป็นมนุษย์ยาก